สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear ครับ วันนี้เราอยู่กันใน Draconia Saga นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการทำค่า stat 5,000 นะครับแบบว่า อันนี้มีคนถามเยอะแบบเฮ้ยพี่หมีครับ stat ตรงคืออะไรครับ ตรงสายคืออะไร แล้วแบบไม่ตรงสายแต่พลังเยอะคืออะไรนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดแบบเข้าใจแบบง่าย ๆเลยนะ คือ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปรีให้ stat เนี่ยมันตรงตัวกับเราอย่างเช่นแบบหมีเล่น Lancer อย่างเงี้ยหมีอาจจะเอา strength นำใช่ไหมเอา strength สัก นี่3,000 3,500อะแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นสุลต่าน ถ้าเข้าใจระบบนี้ strength น่าจะไป 5,000 เลยครับ attack เขาน่าจะไปประมาณ 17,000 18,000 เลยนะ ของหมีประมาณ 14,000แต่นี่ไม่แบบไม่ได้สายเติมเยอะนะครับ เอาง่ายๆถ้าเกิดเพื่อนๆไปรีเอา stat ตรงเนี่ย ค่าพลังมันจะน้อยกว่าเว้ยจริงๆ แต่ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆไม่ได้เอาค่า stat ใช่ป่ะเอาเป็นค่าพวก cri damage cri rate อะไรพวกเนี้ยไอ้ค่าพวกเนี้ยค่า BP มันจะขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือคำตอบครับว่าทำไมคนที่แบบว่าไม่ทำค่า stat ตรงนี้เลย BP มันจะเยอะเว้ย แต่ว่าข้อเสียก็จะมีในส่วน stat มันไม่ตรงตัวละครก็เลยไม่ค่อยแรงไงแค่นั้นเองจบนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนอ้าวแล้วเกิดสมมติผมจะแรงนี่ผมต้องทำยังไงใช่ไหมครับพี่หมีก็ดูอาชีพเลยครับ ถ้าอย่างหมี Lancer หมีก็เน้นเป็นสายแรงมากกว่านะหมีก็เล่น strength เห็นไหมต่อไปค่า INT เห็นไหมหมีรีเหลือแค่147เองเดี๋ยวมันมีวิธีครับ เพื่อนๆรีตรงนี้ไปแล้วไปใส่ strength มันจะแรงไม่อันนี้พูดจริงนะ สายฟรีสายเติมหน่อยสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UGPHONE นะครับ ค่าบริการแค่ 8 บาทต่อวันนะครับ 7 วันแค่ 49 บาท สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลยอ๋ออย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะ สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับแต่ว่านะครับ ต่อไปนะครับ UGPHONE ก็จะมีในส่วน 3 ระบบนะครับ 3 ระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน UVIP ก็จะเป็นในส่วน 3G กับ3 กิกนะครับ 30 กิกนะครับ แล้วก็ GVIP ก็จะเป็นในส่วน 4 กิกนะครับ แล้วก็ SVIP 16 กิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี 4 ชั่วโมงนะครับอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด 7 วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับแรงได้ไม่จำเป็นต้องสุลต่านเดียวแต่ถ้าเกิดสุลต่านเข้าใจตรงนี้ด้วยโกโหก็ยิ่งแรงไปกันไปใหญ่เลยนะครับ ส่วนค่า RSL ก็จะเป็น HP Defense Cri Res Cri Res คือบางทีเวลาบอสตบเรามันจะไม่ค่อยติดคีเท่าไหร่เพราะบอส 60 ไปโหดนะบอส 60 โหดมันตบทีเป็นหมื่นอะ ติดคีทีก็ 20,000 อ่ะถ้าเกิดไม่ใช่พวก Lancer เข้าไปแทงแตกแน่นอนนะครับคือหมีจะบอกว่าเกมนี้ดันตั้งแต่60ไปยากแล้วที่ผ่านมา easy อยู่นะครับเพื่อนๆบางคนเฮ้ยจริงเหรอวะลุงอรุณกูโคตรยากเลยจริงๆนะเดี๋ยว60ไปเดี๋ยวรู้เรื่องนะอันนี้บอกได้เลยนะครับเพราะนั้นพยายามทำค่า stat ให้ตรงกับตัวเรานะเอาอย่างเช่นถ้าเอา Lancer ธนู Lancer ธนู แล้วก็ Wizard เดี๋ยวเอา Lancer ธนู Lancer กับธนูอ่ะเล่นแบบนี้เหมือนกันเลยครับลดค่า INT ไปแล้วก็ไปเอา Strength เยอะๆแต่ว่า Lancer อาจจะแต่ว่าธนูอาจจะแตกต่างจาก Lancer ตรงก็คือว่าธนูไม่ต้องมีค่า VIT เยอะครับธนูไม่ต้องมีค่า VIT กับ RSL เยอะธนูอาจจะไปเอา INT ก็ได้เพราะว่ามันได้ crit damage ธนูส่วนใหญ่มันเน้นยิง crit damage มากกว่า แต่ถ้าเป็น Lancer ก็เอา Strength VIT แล้วก็ RSL ครับส่วน Wizard ให้เปลี่ยนสลับกันก็คือ Strength เปลี่ยนไปสลับ INT แค่นั้นเองจบแล้ว Lancer ก็เหมือนกัน Lancer ก็เอาค่า VIT RSL แล้วก็ Strength ไปสลับเป็น INT ครับ อันนี้ไม่เพื่อนไม่งงแล้วนะสำหรับค่า stat แต่ละอาชีพนะครับเดอะโดสซามูไรก็เหมือน Lancer เอ้ยแต่ซามูไรมันก็ติดคีซามูไรมันจะแบบท่าไม้ตายมันจะเป็น AOE วงกว้างมากเท่ มันจะฟันแบบเวอร์จิลอะฟบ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  ต่อไปในเมื่อเพื่อนๆรู้ค่า stat ของแต่ละอาชีพแล้วต่อไปก็คืออะไรเราจะต้องทำยังไงครับรวม status ที่เราไม่ใช้เอามารวมใน status ที่เราใช้ถูกไหม ทำยังไงบ้างใช่ไหมครับอันดับแรกก็คือเพื่อนๆเล่นกิจกรรมกินผลไม้ก่อนเลยเห็นไหมครับกิจกรรมกินผลไม้ก็ มันจบไปตะกี้เองอะ <laughs> ตอน 11 โมงอะมันชื่อกิจกรรมอะไรหมีลืมแล้วขออภัยจริงๆนะครับตอนนั้นอันนั้นมันจะได้แบบ ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีคือเอาง่ายๆนะกิจกรรมเพื่อนๆเล่นให้หมดเลยส่วนใหญ่มันจะแจกผลไม้เยอะ แต่หมีบอกจริงหมีไม่ค่อยว่างครับทำหลายเกมนะก็เลยไม่ค่อยว่างเพราะฉะนั้นแล้ว stat ตรงนี้จะได้อยู่ถึง800นะถ้าใครลงกิจกรรมตอนนี้โอ้โหหมดนี่สบายเลย stat เต็มตรงนี้ก็จะต่างจากคนอื่นแน่นอนนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมด้วยเกมนี้บอกเลยมันเน้นกิจกรรมนะ คนเล่นหลายเกมอย่างหมีก็อาจจะ <laughs> เล่นไม่เต็มที่ครับบอกเล่นไม่เต็มแค่เล่นได้ทุกวันนี้แบ่งเฉลี่ยเล่นเกมโอ้โหหมีไม่อยากอะไรนะไปเล่นไออันนั้นอะไรนะ Ragnarok Rebirth ก็ต้องล่าบอสด้วยนะ Ragnarok Rebirth ล่าบอสอีก ดันแม่งก็ยากดันบอกเลยนะครับ <laughs> Rebirth ยากกว่าไอเกมนี้โข ต่อไปเป็นในส่วนการทำ stat ก็อย่างที่หมีบอกครับอย่าลืมเล่นกิจกรรมต่อไปเราดูค่า status และLancer เอา Strength ยาวเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเล่นเป็น full tank เนี่ยหมีแนะนำให้เอาค่า VIT กับ RSL นำครับแล้วก็ Strength ลดลงมาเพราะว่าตัวเราไม่ได้เน้นตีแรงถูกไหม คือหมีจะบอกว่าหลัง60ไป Lancer อาจจะต้องไปเล่นสายแทงซะส่วนใหญ่นะแต่จริงๆเล่น Strength ก็เล่นได้แต่อาจจะต้องแบบไปทำของป้องกัน HP ให้มันหนักกว่าเดิมหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ค่าคนดีกว่าก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆไปเล่นอะไรอ่ะถ้าเกิดเฝ้าธงนี่หมีแนะนำว่าเล่นเป็นแทงดีกว่ายืนล่อตีอยู่ตรงธงแค่คะแนนเด้งรัวๆก็ชนะแล้วถูกป่ะแต่จะเล่น damage ก็ได้แต่คือบางทีถ้าเราไปเจอพวก Lancer 3-4 ตัวมันฆ่าไม่ตายนะเอาธงดีกว่าถ้าทำมีนะ ต่อไปเดี๋ยวหมีจะบอกทุกอย่างเลยครับการทำค่า strength แล้วก็ลด INT ทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนอาวุธก่อนเห็นไหมนี่ INT เป็น strength ก็หมายความว่ามันหักค่า INT ไปเป็น strength 48แล้วต่อไปเอางี้เดี๋ยวขออธิบายก่อนทุกออฟเลยนะของ Lancer ที่ควรต้องเน้นก็คือ INT เปลี่ยนเป็น strength 1ครับต่อไปค่าคีค่า strength แล้วก็ P attack แค่นี้ถ้าจะเอาแรง แต่เกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเฮ้ยค่าคีผมติดบ่อยอยู่แล้วก็อาจจะเป็นในส่วนการเปลี่ยนครับเอาเป็นค่านี้แทน แป๊บนึงนะครับ นี่พลังทะลวงครับ <coughs> พลังทะลวงก็คือเหมือน เจาะเกาะอะที่มันเขียน P defense อะ จริงๆมันคือมันไม่ได้ค่าเจาะเกาะนะมันคือค่า หลอดเหลืองของบอสเพื่อนๆเห็นป่ะหลอดความอึดของบอสอะถ้าเกิดสมมติเราตีตรงนี้แตกใช่ไหมบอสมันก็จะตกลงมาก็จะมีเลือดแตกเพราะนั้นเราควรจะเน้นค่าทะลวงนะครับค่าทะลวงสำคัญนะ ค่าทะลวงของ skill ก็อย่างของ Lancer มันจะเยอะเพราะ Lancer มันเป็นตัวทะลวงค่อนข้างดีสุดในเกมแล้วทำลายเกาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับให้ดู มีไอบ้างต้องขออภัยนะช่วงนี้ยังไม่หายเลยนะครับยังหนักอยู่ <laughs> ทำงานผ้าทุกวันไม่มีหยุดนะ เนี่ยครับเห็นป่ะ Defense Break เนี่ยแหละ Defense Break ไอจะเรียกว่าเจาะเกาะก็แล้วแต่เนี่ยมันก็คือค่าทำลายหลอดเหลืองบอสนะครับซึ่งจริงๆถ้าทำมีนะหลังๆเลือดไอหลอดเหลืองบอสหนามากเพราะนั้นเพื่อนๆไปเน้นค่าเจาะทะลวงจะดีกว่าถ้าทำมีนะ ถ้างี้หมีจะทำไงใช่ไหมครับ หมีจะโอนครับนี่กดโอนอย่างนี้เห็นไหมเอาค่าคีย์ออก นี่ออฟที่ถูกต้องที่สุด4ออฟเนี่ยครับที่ควรจะต้องพึงมีนะทุกชิ้นเลยอันนี้แนะนำแต่เกิดเพื่อนๆที่แบบไม่มีค่าทะลวงก็เอาเป็นค่าคีย์ก็ได้มันก็ทำให้เราติดคีย์ทุกดอกนะครับมันก็ยิ่งแรงนะประมาณนี้นะ ต่อไปเห็นไหมอันนี้หมีก็จะพยายามทำอย่างนี้นะครับ INT ถ้าเกิดเป็นออฟฟ้าเนี่ยมันจะดีกว่าคือออฟเขียวมันจะแบบ INT 40อะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนเป็น strength 40แต่ถ้า ออฟฟ้ามันจะเยอะครับ option เห็นไหม INT 83กลายเป็น strength 83นะครับ อันนี้ HP เดี๋ยวหมีอาจจะต้องไปเปลี่ยนครับก็อาจจะต้องแบบไปหาเสื้อหาอะไรเอาค่าทะลวงอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ค่าคีก็ได้ประมาณนี้นะ เนี่ยอย่างกางเข็มขัดหมีนี่คือห่วยเลยครับต้องเปลี่ยนครับเนี่ยเดี๋ยวต้องเอา INT ออก strength INT เปลี่ยน strength ได้แล้วแต่ cri rate นี่จะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะ แต่เป็นแท้งมันมีมันก็ดีอ่ะ มันจะได้แบบไม่โดนระวูบนะ <laughs> ติดคีแล้ววูบนะบอสตบ ถ้าอย่างนี้นะหมีกดเอา cri damage มาใส่ INT ก็จะดีกว่าครับเอ้ยอันนี้มันของม่วงหรือของทองวะเนี่ย ของม่วงอ่ะของม่วงก็หมีโอนมาเลยครับไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เนี่ย INT เราไม่ใช้เราก็โอนมาก่อนครับอย่างน้อยมันก็ยังเป็นค่าที่มันตรงๆกับเราไงถูกไหม อ่ะอันนี้สรุปนะพยายามเอาค่า option 4 ออฟให้ตรงกับอาชีพเรา Lancer ไม่ควรมี INT ครับ Lancer ไม่ควรมี INT เพราะว่า INT ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะเว้ย เหมือนกันนักเวทก็ไม่ควรมี strength ครับ นักเวทก็ควรไปเรียว strength ไปวิ ประมาณนี้นะครับ ก็พยายามทำค่า stat ให้ตรงกับเรานะครับ นี่เห็นนะ อันนี้ก็ดีนะ เห็นนะ strength แล้วก็ INT เปลี่ยนไป strength นะครับ แล้วก็ P attack เนี่ยเดี๋ยวอาจจะไปเปลี่ยนเอา cri res ออก เอา cri res ออกเอาไปค่าทะลวง หรือไม่ก็เป็นในส่วนคี ค่ะแค่นี้ครับจบเรียบร้อยเพื่อนๆอย่าลืมไปเลื่อนขั้นตรงนี้ด้วยครับพยายามทำค่า strength นะทำค่า strength กับ VIT ให้มันตรงกับเราด้วยนะครับ วิธีเลื่อนถ้วยก็กดไปที่ เลื่อนขั้นตรงนี้ครับเห็นป่ะมันจะใช้ถ้วยเก่า2อันเพื่อนๆก็เลื่อนแต่เวลาเลื่อนนี่มันจะเปลี่ยน option นะเพื่อนๆก็อย่าลืมเก็บ option ที่ถ้วยที่มันเป็น option ตรงกับเราอย่าง strength VIT RSL อะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้ ทำไงครับก็ให้รีทุกชิ้นแล้วเห็นป่ะมี VIT INT เป็น strength อย่างเงี้ย cri defense อันนี้ไม่ค่อยดีแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนนะ strength น้อยไปหน่อย อันนี้มีค่า strength ครับ จริงๆอย่างนี้ก็ดีนะแต่คือ เอาหมีเอา defense ออกแล้วกัน นี่เห็นไหมเราสามารถกดย้ายโอนมาได้เลยนะแต่เราจะได้ strength มาแทน แต่จริงอยากให้เป็น strength ออฟฟ้ามากกว่าอันนี้มันน้อยอ่ะ อันนี้ได้ถ้าค่าทะลวงครับเห็นไหมค่าทะลวง30หมีก็จะเอาเลยเนี่ยนะโอนอย่างนี้เลยชวบ ชวบเอ้โอ้โหเรา damage จ๋าๆเลยนะแบบแทงทีเดียวนี่บังกรนี่คือไส้แตกเลยอ่ะไข่นี่ย้อยเลยนะบังกร <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นนะ อันนี้คือไม่ได้เรื่องครับ VIT ถนัด INT ถ้าไหนไม่ได้เรื่องเพื่อนๆก็กดใส่เตาหลอมครับมันจะได้แบบไม่ทำให้เราลกมากเพราะว่าเดี๋ยวเราไปลงดันของมันเต็มไง อันนี้ INT strength 33อันนี้ strength หมี40อันนี้ไม่เอาครับเห็นไหมเราก็ใส่ไปจะได้แบบ อันนี้ห่วยครับ โหอันนี้ไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็จบไปในส่วนอาวุธนะอันนี้หมีสอนเทคนิคการถ่ายโอนและอาชีพอะไรที่ควรจะต้องแบบมี4 op นะครับอย่าง Lancer ก็ตามนี้เลยเนี่ย INT ไป strength แล้วก็ strength แล้วก็ P attack ครับแล้วก็เป็นในส่วนทะลวงอันนี้แหละทิ่มที่ไส้แตกแน่ทิ่มที่มังกรนี่แบบสะดุ้งหยองร้องกรี๊ดเลยอะ <laughs> ว่าไปนั่นนะครับ ต่อไปเป็นการทำค่า strength ยังไงให้เยอะๆก็คือตาเค้นนี่สำคัญมากครับบางคนอาจจะยังไม่รู้นะเดี๋ยวมีให้ดู กดคำว่ากำเนิดใหม่ครับนี่เห็นไหมมันจะใช้ตั๋วนะครับนี่เพื่อนๆดูเห็นไหม อันนี้คือหมีปลดบวก10บวก18มาแล้วมันก็จะใช้ option ได้หมดเลยครับเห็นไหม เดี๋ยวยกตัวอย่างอย่างอันนี้หมีใส่ไปก็ได้ strength 19เห็นไหมแล้วก็ strength 45ก็รวมได้อยู่ที่ประมาณ70แต่ถ้าทำหมีนะถ้าจะเอาแบบใช้ยาวๆให้เอา strength รวมให้ได้100ครับอาจจะเป็นแบบ strength 20 strength 30แล้วก็อีกอันนึง strength 40อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ถือว่าค่อนข้างดีเพราะว่ามี P Attack 127ด้วยครับอันนี้หมีก็จะเอาไว้ใช้ชนะทาง Lancer ชนะทาง Lancer คือเราไปตี Lancer แรง แต่นี่คือไม่ work นะเพราะว่าหมีเป็น Lancer แต่ว่ากูก็ไปตี Lancer อยู่มันก็มีเนาะประมาณนี้แล้ว Lancer ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อไปเป็นในส่วน นี่เห็นไหมอันนี้ strength 21 35รวมเป็น50ค่อนข้างดีอยู่แต่ถ้าเกิดสมมติหมีอยากจะเอาแต่ strength เอาแรงเอาหมีก็กดล็อกครับเห็นไหมแต่ว่ามันจะใช้ตั๋วเพิ่มขึ้นไม่เห็นไหมตั๋วเพิ่มขึ้น แต่ออฟอื่นมันไม่ได้เรื่องเลยไงใช่ป่ะเราจะเอาทำไมใช่ไหมนี่ถ้าเกิดจะเอาแบบวิกพลิกทีเสีย16กดรีเลยครับ โอ้โหเกือบจะดีแต่แม่งเป็น strength เป็น INT นะ งะเลยอ่ะอันนี้งะเลยนะอันนี้ไม่ work ครับ เห็นไหมรีทีนึงเจ็บปวดนะทุกทรมาน โอ้โหมันก็ยัง strength เป็น INT อีกบักเคียบบักคู การต้านทานทุกคาร์ดไม่ work เลยครับอันนี้เราต้องการเป็น INT เป็น strength นะโอ้โหเหี้ยเปลืองชิบหายเลยมีกดอีกทีนึงพอแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ย INT 16เนี่ยแหละวิธีการทำนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ออฟที่ไอ้นี่ก็ลองกดดูโอ้แม่งเจ็บจี๊ดจ๊าดเลยว่ะมีกะว่าจะเก็บไปกดอันอื่นก่อนนะประมาณนี้ เอาง่ายให้เพื่อนๆได้ค่า strength รวมให้ได้100ครับหรือว่าได้ P attack เพิ่มอะไรแค่นี้ก็พอแล้ว เพราะว่ามันรีค่อนข้างยากนะอย่างนี้ก็ strength ไป INT เนี่ยมันไม่ work อันนี้หมีจะได้อยู่ที่เพื่อนๆเห็นไหม ออฟที่6เห็นไหมเราต้องปลดที่เลเวล15ก็คือต้องอัพมังกรตัวนี้ให้เลเวล15ถึงจะปลด option ตรงนี้อันนี้เลเวล18แค่นั้นเองครับ โอ้ INT 32ถือว่าน้อยมากเลยอ่ะกดรีสักทีหนึ่ง เรียบร้อยเลยครับ แหกครับ แต่ว่าเรากดไปถ้ามันไม่ดีเราก็ไม่ต้องไปกด save ก็ได้ครับโอ้โหไม่ต้องห่วย เฮ้ย อันนี้เอาเรื่องว่ะมี strength 2อันเลยอ่ะเป็น strength 38กับ36 70เอ้ยอันนี้โอเคดีกว่าอันเก่าครับเนี่ยเดี๋ยวหมีเอาแต่เนื่องจากว่าเห็นบ้าหมียังไม่บวกยังไม่บวก15นะครับก็มันก็ยังไม่ปลดแต่ว่าเดี๋ยวหมีจะเอาอันนี้แหละแล้วเดี๋ยวหมี up level มันก่อน อย่าลืมนะเวลาจะอัพก็อย่าลืมดูด้วยว่าเลเวลเราถึงออฟมันหรือยังไม่งั้นมันยังไม่เปิดเราก็ไม่ได้นะครับมันก็จะทำให้เรากากกว่าเดิมนั่นเอง ไอ้ฟ้านี่หมดอีกแล้วพระเจ้าเหา ซื้อครับมีเท่าไหร่ซื้อไป อัพไม่พอแน่เลย2เวล ไม่ก็อัพได้ทีเดียวแน่นอนเงียบแล้วก็ขายอีก25เฮ้ยน้องต้องแจกหน่อยโอ้โหแจกหินลุงสิจ๊ะแม่ มันไม่มีให้ซื้อแล้วมั้งเนี่ยมันจำกัดซื้อต่อวันอยู่แล้วอันเนี้ยนะ ไม่ได้แล้ว จบสิ้นกันที่โรงอาหารโอ้ส่งไม่ครบแน่นอนนะครับก็เป็นว่าอย่างที่หมีบอกก็คือพยายามเอา strength รวมครับกำเนิดใหม่ให้ strength รวม100อันนี้คือดีสุด เอาอย่างนี้จริงๆแบบนี้ก็ดีแล้วนะเนี่ย strength ถึงจะรวมประมาณ70 strength รวมประมาณ70แต่ว่ามาได้ค่า P attack 127นี่ถือว่าเยอะครับเอาแบบนี้เล่นได้เลยแล้วก็ไปปลด18แค่นั้นเองเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหมีค่อยไปปลด15ก่อนแล้วเดี๋ยวหมีค่อยเลื่อนตรงนี้จะได้ strength เยอะเลยประมาณ80โอ้ถือว่าแจ่มมากเลยนะอันเนี้ยใช้ได้ เอาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนอันไหนกากครับอันไหนกากก็จะรีอันนี้ strength 30อันนี้เห็นว่า INT เปลี่ยนเป็น strength อันนี้ดีอยู่ประมาณรวมๆประมาณ60ใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปก่อนครับเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ strength เปลี่ยนเป็น INT อันสุดท้ายเนี่ยโอ้อันนี้เน่าเลยครับเกือบจะดีแล้วเอ้ยเดี๋ยวลองสักหน่อยดิ เอาแบบดีๆมันต้องแบบนี้เลยนะโอ้โห21กดไปที่ศีรษะเลยนะ critical โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยตะกี้หมีกดล็อกไม่ใช่เหรอ มีล็อกผิดอันว่ะตะกี้ กูล็อกผิดอันใช่ป่ะ เฮ้ยล็อกเลือดโอ้โหเมื่อกี้เราไปล็อกคีโอ้โหแตกเลยนะอย่างงี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโอ้โห เอาอย่างงี้ไม่คุ้มเลยจริงๆมันก็ดีนะถ้าเกิดเปลี่ยนไปแล้วแบบอันล่างมันเป็นแบบว่า INT เป็น strength นี่จบเลย เดี๋ยวมีอันถูกมาเราก็ต้อง ถูกมา strength เพื่อนๆเวลาเรากดให้ดูให้ดีด้วยนะครับคือ ค่า save มาสูงกว่าไม่เอาครับผมเนี่ยเห็นไหมถ้าเราไปเอาค่า status เนี่ยเห็นป่ะมัน981มันสูงกว่าก็จริงแต่คือเวลากดไปมันไม่ได้ตรงตัวกับเราไงมันก็ไม่เก่งใช่ปะล่ะ กำหนดใหม่ครับ อะไรวะดี อ่ะเนี่ยอยากให้อันล่างมันเปลี่ยนครับถ้าอันล่างมันเปลี่ยนเป็นแบบ INT ไป strength จะจบเลยอ่ะไม่เป็นไรอันนี้ก็ใช้ได้อยู่ เห็นป่ะเราก็ไปเปลี่ยนนะครับเป็น strength อุ้ยอันนี้ไม่ดีเลยครับ strength เป็น INT ต้อง INT กลับมาเป็น strength เฮ้ยแต่อันนี้ใช้ได้อยู่เห็นไหมมันมี strength 28กับ24นะครับคือถ้าเกิดในช่วงแรกเพื่อนๆอาจจะทำ100ไม่ได้เพราะว่ามันใช้ค่ารีเยอะก็อาจจะรวมให้ได้แบบค่าที่เราต้องการสัก50-60ใบอะไรเงี้ยเอาไปใช้ก่อนนะเพราะเพื่อนๆอย่าลืมว่า UR เราต้องทำหลายตัวครับเห็นไหม เนี่ยหมีก็ไม่น่าไปกดเลย เนี่ยไปกดเอาแต่เอา strength ก่อนตอนนี้เอาตัวเอาให้มันเอาง่ายๆให้ตัวหนึ่ง strength สัก30-50ก็เจ๋งแล้ว โอ้อันนี้ได้ strength 20เอง อันนี้ดีครับเห็นไหม INT บวกไป strength เห็นไหมแล้วก็ P attack อันนี้ดีใช้ได้ อันนี้ strength อันเดียว12อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่กดที่ดีดิ อันนี้ strength ไป18ครับโอ้แต่อันล่างไป43กดไปดีกว่าเดิมนิดนึง วิด20ขวาดีกว่าหน่อย อาจจะต้องอันนี้อาจจะต้องแก้ INT ครับเอา INT ข้างล่าง43ออก ไปภารกิจอะไรครับเนี่ย อันนี้ดีครับเห็นว่า strength แล้วก็อันที่2 INT เปลี่ยนเป็น strength นะครับแล้วก็ strength 29ถ้าเกิด4 ออฟแรกออกมาแบบนี้คือดีมากครับเนี่ยออฟที่ดีต้องเป็นแบบนี้แล้วก็อันล่างอาจจะไปออกแบบ P attack 100แล้วก็ strength บวก80นี่จบเลย ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้หมีทำให้ดูคร่าวๆแล้ว ต่อไปการหาค่า status ก็คือการปลดล็อกนะครับในเล่นการเล่นกิจกรรมมีอะไรบ้าง เห็นบ้านนี่รับ 2,000 แต้มมิตรภาพมิตรภาพคือไปลงดัน3รอบก่อนแล้วเวลาเราไปลงรอบที่4มันจะขึ้นแต้มช่วยเหลือใช่ไหมเพื่อนๆลงจบรอบนึงจะได้50ก็วันหนึ่งมาได้แลกมันได้ แต้มมิตรภาพแค่ 1,000 2,000 ก็คือ2วันเพื่อนๆพยายามลงกี่รอบวะ20รอบ รอบละ50ใช่ไหม20รอบ 1,000 พยายามต้องพยายามลงครับเพราะว่ามันจะปลดเรื่อยๆเห็นไหม แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะสมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆใส่น้องโดโน่ใช่ไหมเพื่อนๆไปใส่แถว2ก็จะบวก strength ของโดโน่ด้วยเนี่ยมันก็จะได้ต่อด้วยครับ strength เราจะขึ้นมหาศาลเอาง่ายเพื่อนๆใส่น้องโดโน่ครบ5ช่องนี่ก็ strength บวก500อันนี้หมีพูดแบบเข้าใจง่ายๆถูกป่ะ ต่อไปเป็นในส่วนเจ้าไอแซคนะครับไอแซคก็จัดปาร์ตี้เต้นรำเห็นไหมครั้งแรกก็ได้116สมมตินะเราใส่ไอแซคช่อง2ช่อง3ช่อง4 5บวก strength 500มัน116นะก็550ถือว่าเยอะโคตรเห็นไหม ต่อไปเป็นในส่วนลิกนะครับลิกก็จะเป็นในส่วนแต้มปะทะแดงฟ้านี่หมีเล่นไป2ครั้งเองไม่ค่อยมีเวลานะก็อย่าลืมไปเล่นอีเวนต์มาด้วยครับวันนี้มีอีเวนต์ป่าวะเดี๋ยวดูกันนะครับ โอ้โหเขารู้ว่าน้องเขารู้ว่าเราต้องการว่ะน้องรู้ใจพี่จริงๆเลยพี่ต้องขอซะหน่อยแล้วอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลย แล้วเดี๋ยวมีค่อยไปแลกต่อ <laughs> ไม่ได้เลยนะน้องรู้ใจพี่จริงๆเลย นั่นแหละครับก็อย่างที่หมีบอกก็คือนั่นแหละพยายามปลดครับเอ้ยเดี๋ยวนะปาร์ตี้เต้นอ้อเดี๋ยว ทีมชนะฟ้าวันนี้ไม่มีอ่ะวันนี้ไม่มีนี่ ปาร์ตี้กองลบไม่ใช่วันนี้ไม่มีนะครับวันนี้ไม่มีนะครับ นี่เพื่อนๆดูตรงนี้ได้เลยครับนี่เห็นนะเมื่อวานมีนี่ทีมแดงปะทะฟ้าก็มีกิจกรรมเกมนี้ต้องพยายามเล่นจริงๆเพราะว่ามันต้องปลดล็อก achievement ของคาคายอ่ะมันค่อนข้างต้องใช้เวลาเล่นนะเห็นไหม มันได้ปลดล็อกแค่4ครั้งนะเดี๋ยวก็จะมีต่อไปปลดล็อก8ครั้ง12 16ต้องพยายามมาเล่นบ่อยๆนะครับแล้วอย่าลืมก็ใส่พี่ลิกทุกช่องด้วยก็จะช่วยทำให้บวกเยอะๆนะครับพี่ลิกก็ทำง่ายด้วยเห็นไหมครับนี่ใช้แค่หมาป่าเองเนาะ เดี๋ยวมีขอพูดให้จบแค่นี้ก็จบแล้ว อันนี้แต้มประลองก็คือสนามประลองเข้าไปประลองครับนี่ 3,500 ต่อไปคือ 12,000 เห็นป่ะจะได้ค่า RSL ก็โดยตรงกับเราก็คือถึกนะครับ อันนี้ได้เป็นในส่วนโบนัส damage อัดก็คือ damage เข้าตรงๆเลยเป็น true damage นะครับ ของพี่ราคาร อันนี้บอกแล้วมีตัวไหนยังไม่บอกว่า อันนี้เป็นในส่วนเหรียญบ้านสวนก็คือเนี่ยครับทำกิจกรรมขออภัยครับหมีอัดอยู่เด้อ เอาเว้นครับ <laughs> ขอพรลืมไป มาอะไรนิดเดียวเสร็จแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่แต้มบ้านสวนครับก็คือเราทำกิจกรรมของบ้านเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะกดรับเหรียญตรงนี้ครับ คือบอกแล้วเกมนี้มันต้องทำกิจกรรม <laughs> เพราะว่ามันบวก status ตรงมันบวก status เยอะมากนะอีเวนต์เกมนี้เนี่ยต้องทำนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนเคลียร์บททดสอบของโฮโลโฮโลก็คือไอ้มังกรแดงอ่ะเพื่อนๆลองออกเลยใช่ไหมโฮโลตรงนี้เลยครับ นี่ อันเนี้ยถ้าเราเคลียร์ไป3ครั้งก็คือหมดก็คือรอบแรกใช่ไหมต่อไปจะเป็นในส่วนรอบ2 Nightmare แล้วก็จะเป็นไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะให้ปลดโฮโลตัวอื่นไปเรื่อยๆครับก็ทำตรงนี้ให้ผ่านถ้าไม่ผ่านก็กดเข้าไปตายหนึ่งทีแล้วมันจะมีปุ่มช่วยเหลือก็กดจ้างเพื่อนเลยครับ <laughs> ใช้เงินแก้ปัญหา แล้วก็เป็นในส่วนน่าจะ มันจะมีอะไรนะ ตกปลา ไอ้รับของขวัญก็คือเพื่อนเพื่อนเราส่งของขวัญมาให้เราครับ ได้มิตรภาพ การสำรวจ3ภูมิภาคก็สำรวจแผนที่ครับมันจะมีอีเวนต์มีอะไรอย่างเงี้ยมีกล่องก็สำรวจให้หมดอันนี้หมีคงไม่ว่างทำแน่ๆเลยแต่ได้ค่าคีย์ถึง235ก็ควรจะทำนะครับตัวเรามันก็เน้นติดคีย์อ่ะ ต่อไปเป็นส่วนจับอัลฟา <coughs> ขอไปครับอัลฟาคือปลาทอง ปลาขอบทองเวลาเพื่อนตกกันบ้างมันจะเด้งขึ้นมาเป็นปลาขอบทองนั่นแหละอัลฟาก็ตกไปเรื่อยๆไม่ถ้าไม่รู้อะไรก็ไปตกปลา auto เดี๋ยวมันก็ครบเองครับเนี่ยอย่างหมีก็ได้5แล้วเห็นไหมก็ตกไปเรื่อยๆเราบางวันหมีก็ลืมไปตกนะ หลับ หมดแล้วแหละหลักๆมีแค่นี้ครับในการปลดนะอันนี้อัปเกรดอุปกรณ์อาวุธของฟ็อกซี่สีทองก็ไปอัปเกรดอาวุธของฟ็อกซี่ครับแค่นั้นเอง ชนะในโคลอเซียมก็ตีชนะแค่นั้นเองครับอันนี้ทีมแดงพูดแล้ว บ้านผลฮอทอ8ครั้งก็ไปบ้านผลฮอทอตีไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ครบอันนี้มันอีเวนต์เราต้องทำทุกวันอยู่แล้ว แต้มประลองน่าจะหมดแล้วแหละเนาะหลักๆใช้ก็ใช้อยู่แค่นี้เอง อีเวนต์ นักล่าสมบัติมันมีทุกวันอยู่แล้วครับเปิดหีบอะ ปราบบอสตัวในอีเวนต์ อันนี้หมียังไม่ได้ไปทำเลยว่ะปราบบอสตัวในอีเวนต์ อ๋อทองลบ <laughs> ทองลบหมีไม่ค่อยว่างไปก็เป็นในส่วนอีเวนต์นะเพื่อนๆก็อย่าลืมไปด้วยนะครับผมอวตารก็กดซื้อตรงซ้ายบนเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตา ให้เรากดแรกครับเห็นไหมนี่เป็นตาเขียวเพื่อนๆก็เลือกเลยมีครบ7ครั้ง7อันแค่นั้นเองครับ เรียบร้อยครับหมีบอกทุกอย่างหมดแล้วที่หมีรู้มาทั้งหมดนะเกี่ยวกับการบวก strength นะครับหรือว่าทำค่าด้านใดด้านหนึ่งไปอย่างที่หมีบอกคือการที่เราไม่ใช้ค่านั้นก็คือเอาเป็นในส่วน option int เปลี่ยนเป็นค่านั้นอย่างเช่นของหมีเล่น strength ก็ int เปลี่ยนเป็น strength นะครับแค่นั้นเองหลักๆแล้วก็เอาทุก option อย่างดาคายแต่ดาคายต้องใช้เงินเยอะนะในการเปลี่ยนออฟมาต้องออก strength ให้ได้รวมๆกัน100เพียงแค่อีกสัก100ถึงจะจาบนะครับซึ่งความเป็นจริงค่อนข้างยากอยู่ เพราะนั้นทำอาวุธจะง่ายเห็นป่ะเพื่อนๆก็กดถ่ายโอนนะครับ ก็เป็นในส่วนพยายามเปลี่ยนเอา INT ไป Strength เพราะเราไม่ได้ใช้แค่นั้นครับ จบเรียบร้อยเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการทำค่า stat ให้ตรงสาย หรือว่าอาชีพไหนควร stat อะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ตรงนี้จะต่างกันเยอะอ่ะสมมุตินะหมีไปเจอกับคนพลังเท่ากันใช่ป่ะเขาไม่ได้ไปเล่น stat ตรงใช่ป่ะอาจจะไปเจอแบบ Lancer สายของ INT หมดเลย พลังเท่ากันแต่เขาตีหมีเบา P attack เขาก็จะตกอยู่แค่12,000หมี14,000ตีกันยังไงเราก็ชนะอันนี้ครับเขาถึงเรียกว่า stat ตรงสายประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันนะครับ